นะครับวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสมพงษ์อุมวันที่จะมารายงานเดี๋ยวลงพร้อมขอ หาเบอร์เขาสักหน่อยสิฮะสมพงษ์อุมวันนะครับผม จะมารายงานในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวรออ่ามาแล้วมาแล้วครับนะเดี๋ยวรอสักครู่แป๊บเดียว อ้าวขณะนี้ท่านสมพงษ์มาแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
พุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับช่วงนี้ก็ปิดภาคเรียนนะครับหลายโรงเรียนก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะเปิดภาคเรียนซึ่งชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับโดยทางท่านอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้พูดถึงการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าในวันเปิดภาคเรียนใหม่ก็คือวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับจะมีการเลื่อน
เดี๋ยวสักนึงสักครู่สักครู่ ทำไมเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ <laughs> สายหลุดอ่าสายหลุดอ่ามาใหม่มาใหม่ อ่าท่านสมพงษ์มาใหม่ครับ อ่าเชิญเชิญเชิญต่อครับ
ต่อไปเลยครับซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้กำชับให้สถานศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งนะครับได้เตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียนในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบความเรียบร้อยของอาคารเรียนการเดินทางการทำความสะอาดห้องเรียนเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับรวมถึงการขอความร่วมมือกับผู้ปกครองนะครับในการที่จะวางแผนในการเปิดภาคเรียนนอกจากนี้นะครับก็ยังได้มีการประสานงานกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะครับให้เร่งประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้แก่นักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีและก็เป็นกลุ่มเด็กเล็กนะครับ ยังได้รับการฉีดวัคซีนจำนวนที่น้อยมากนะครับดังนั้นการเร่งรณรงค์การฉีดวัคซีนของนักเรียนนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญของการเปิดภาคเรียนใหม่นะครับแต่ทางนี้ถ้าหากเด็กคนใดยังไม่อยากจะฉีดวัคซีนนะครับและกังวลว่าจะไม่ได้มาโรงเรียนนั้นเรื่องนี้นะครับก็ได้กำชับไปยังสถานศึกษาทุกแห่งแล้วนะครับว่าจะไม่นำมากำหนดเป็นเงื่อนไขอย่างเด็ดขาดไม่มีการบังคับและจะต้องเปิดโอกาสให้แก่ผู้เรียนทุกคนนะครับอย่างไรก็ตามครับทางท่านอัมพรพินาสาก็ยังบอกว่าในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะเปิดเรียนนี้นะครับก็จะเปิดเรียนในรูปแบบของออนไซต์ได้กี่แห่งนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประเมินความพร้อมของโรงเรียนนะครับว่าจะมีความพร้อมอย่างไรแต่ก็ได้ ดำเนินการแล้วว่าจะต้องเปิดอย่างแน่นอนนะครับโดยเน้นย้ำว่ามาตรการความปลอดภัยเพื่อรองรับการแพร่ระบาดโรค โควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาก็ให้ใช้มาตรการหกหกเจ็ดก็คือมาตรการหกมาตรการหลักหกมาตรการเสริมและก็เจ็ดมาตรการเข้มข้นนะครับอ่ะอย่างนี้ก็ทางโรงเรียนก็คงจะได้ดำเนินการนะครับเตรียมความพร้อมลูกหลานตอนนี้ก็ เรียนออนไลน์เรียนเสริมบ้างนะครับเพื่อที่จะ ทบทวนตำรับตำราความรู้กันไปนะครับส่วนเรื่องของความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้พูดถึงความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูนะครับบอกว่าเป็นการสร้างโอกาสใหม่ครับให้กับครูไทยว่าแนวทางที่กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการไปแล้วนั้นเราก็ได้ประสานงานขอความร่วมมือกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศจำนวนหนึ่งร้อยแปดแห่งนะครับเพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับครูที่เป็นสมาชิกซึ่งขณะนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งสิ้นเจ็ดสิบแห่งนะครับสามารถลดดอกเบี้ยลงได้ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับก็มีมีครูที่ได้รับประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยครั้งนี้นะครับ สี่แสนหกหมื่นสามพันเจ็ดสิบสอง รายสามารถส่งเงินคืนกลับเข้ากระเป๋าคุณครูได้นะครับ สองพันสองร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับซึ่งก็สร้างการเงินหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ทันทีและขณะนี้นะครับก็มีหลายสหกรณ์ออมทรัพย์ครูที่จะลดดอกเบี้ยให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้คุณครูมีเงินใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตได้เพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับทั้งนี้สำหรับผู้ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการในโครงการนี้นะครับรอบแรกก็ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายนะครับแล้วก็มียอดหนี้รวม ห้าสิบแปด ล้านกว่าบาทนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูที่เราจะติดตามนะครับอ่าเวลาน้อยแล้วเอาปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับ <coughs> ลูกหลานที่ไปสอบบรรจุครูไว้ที่กสจ.หนองคายนะครับตอนนี้ทางกสจ.หนองคายก็มีมติอนุมัติเรียกบรรจุครูรอบสองอีกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสองอัตรานะครับโดยจะให้ไปรายงานตัวในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ครูวันดี ดอท คอม กันแล้วกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับผม
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับ รายงานห้าที่สำหรับเพื่อนครูเนี่ยฟังเมื่อวานนี้ฟังอยู่ที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีบ่ได้ท่าน เปิดฟังอยู่ที่โน่นเลยนะครับพอดีกำลังรอไปพบหมอ นะครับไปรายงานตัวตอนเช้าก็ฟังได้ชัดเจนลุงพร้อมนะครับสบายดีนี่การรับฟังข่าวสารนะครับเราฟัง ทาง Facebook นะครับอ่าก็ ฟังแล้วเราก็บันทึกเสียงหรือไม่บันทึกก็ได้นะครับมาเปิดย้อนหลังจากรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ของลุงพร้อม นะครับพูดถึงการไปโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ก็พูดนิดนึงนะครับเผื่อจะได้เป็นวิทยาทานเนาะสำหรับทุกท่านที่อยากตรวจสุขภาพมันจะมีแอปนะ จะมีแอปของโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีโหลดแอปแล้วก็สามารถที่จะจองนะจองเขาเรียกว่านัดหมายเวลาจะไปเวลาไหนอะไรอย่างไรนะครับจะตรวจกี่โรคนะครับเจริญพรคำจารย์ก็เกือบหมดเลยนะเกือบหมดนะครับพอเราไปนัดหมายเรียบร้อยนะครับก็ยื่นบัตรแล้วก็เข้าคิว นะครับตรวจซักประวัติตามขั้นตอนซักประวัติแล้วก็มีการ ส่งผลนะครับส่งผลอุจจาระปัสสาวะนะครับดูดเลือดนะฮะแล้วก็มีดูดเลือดไป ไปคัดกรองไปดูนะครับเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือพบหมอนะ พบหมอนอนให้หมอตรวจหมอจับนั่นจับนี่ดูแล้วก็ถามอาการแล้วก็เรียบร้อยนะครับจ่ายเงินสำหรับข้าราชการเราก็มีเบิกได้เด้อเบิกได้เด้อโอ้น่าไปนะผมว่า นะครับสองปีต่อครั้งหรือว่าปีละครั้งก็ยังดีนะปีละครั้งนั่นแหละดีมากๆเลยล่ะผมว่าปีหนึ่ง นะครับน่าจะไปทุกปีละต่อไปนะครับพอดีไปเยี่ยมญาติด้วยทางโน้นโน้นก็มีพี่สาวอยู่นะฮะสะดวกสบายเด้อนะครับไปเลยนะทุกท่านนะเขาดูที่เว็บก็ได้นะครับโหลดเลยนะครับทางโหลดเลยทั้ง ทุกอย่างได้เลยนะครับเราก็จะได้มีข้อมูลนะครับได้มาแล้วก็มาแชร์ให้ทราบนะครับเมื่อวานนี้ตรวจเสร็จเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยจ่ายเงินก็ไม่ถึงพันบาทหรอกนะครับจ่ายส่วนที่เราเบิกไม่ได้ส่วนที่เบิกได้แล้วก็เอามาเบิกที่โรงเรียน นะฮะเรียบร้อยนะครับทุกปีแล้วก็ประมาณอีกสองสัปดาห์ อีกสองสัปดาห์ประมาณสองอาทิตย์ก่อนเปิดเทอม นะครับเขาก็จะส่งข้อมูลรายงานผลการตรวจนะครับมาที่ แอปของเราที่เราโหลดไว้นะครับของชื่อนายเจริญพรคำจารย์นี่แหละอ้าวอันนี้ก็เป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดคุณพี่โพวินโพธิสาขาคุณพี่ประกรณ์ นะครับตอนนี้ก็ยังมีมาตรการใช่ไหมมาตรการในความช่วยเหลือสมาชิกนะครับมีการเขาเรียกว่า งด นะครับงดหักค่าหุ้น นะครับก็จะมีหักเฉพาะดอกเบี้ยนะครับห้าเดือนโอ้ห้าเดือนพุ่นนะ นะครับถึงเดือนพฤศจิกายนหกห้าเนาะนะครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงท่านนครราชวันศุกร์นะครับทีมงานท่านผู้จัดการโอภาสสุมบรรณาถเป็นยังไงเนาะมาพบกับลูกหลานนะครับอ้าวยังไงก็ สอบถามข้อมูลส่งข้อมูลมาได้เด้อท่านนครราชเด้อนะครับทีมงานเราเกษียณพร้อมกัน <laughs> เอาละครับตำราโหราศาสตร์ไทยวัน ของท่านพันเอกสุชาติสุประเสริฐนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นะครับตรงกับวันพุธแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าปีขานจศหนึ่งสามแปดห้าคศสองศูนย์สองสอง ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโอ้เมื่อวานนี้ก็ดวงอาทิตย์สวยงามนะที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีเนาะ นะครับตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีเที่ยงจริงเวลา สิบสองนาฬิกา นะครับวันนี้ตามตำราบอกว่าประกอบการมงคลย่อยได้นะครับดาวจันทร์เกาะเพชฌฆาตฤกษ์ยกเข้าราศีมีนนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีแล้วก็โคจรเข้าเกาะราชาฤกษ์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันนี้ดาวศุกร์ยกเข้าราศีมีนนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีดาวอังคารเป็นกาลกินีวันนะครับอย่าได้นำยวดยานใหม่ออกจากอู่ถึงแม้จะตรงกับวันที่ได้เกณฑ์ดิถีฤกษ์ชัยก็ตามท่านว่าจะได้ยวดยานที่มีตำหนิเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายนะครับในทางโหราศาสตร์เรื่องฤกษ์ยามนั้น วันที่นำยวดยานออกใหม่ นะครับไม่ใช่เป็นวันที่ดีหรือเป็นมงคลอย่างเดียวเท่านั้น แต่หมายถึงดวงของยวดยานที่นำออกมานั่นเองนะครับถ้าออกมาในวันไม่ดีก็จะไม่ดีไปตลอดการใช้งานโอ้ เรื่องความเชื่อถือนี่เราก็ ไม่เชื่อถือก็ไม่ลบหลู่นะนะครับมีตำรามีปฏิทินยิ่งชาวจีนเนี่ยอุ้ยเขาถือฮวงจุ้ยถืออะไรเนาะ ตำราวันนี้บอกว่าแต่แต่ติดตามแต่ติดตามตัวเรา นะฮะแต่ติดตามตัวเราไปจนตายข้อคิดนี่ นะครับสิ่งดีๆหรือว่ากรรมดีอะไรต่างๆใช่ไหม นะครับแต่ติดตามตัวเราไปจนตายเขาเรียกว่าโชคกรรมทำความดี นะครับอ้าว นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เรามาเล่ามาเล่ามาสู่กันฟัง กระทรวงศึกษาธิการนะครับยุคของท่านตรีนุชเทียนทองเนี่ยก็โอ้นะครับพยายามที่จะ มีการแก้ปัญหานะ นะครับโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูใช่ไหม นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงนโยบายผลงานรอบหนึ่งปีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านบอกว่า กระทรวงศึกษาธิการพยายามที่จะขับเคลื่อนการศึกษาทุกมิตินะครับผลักดันคุณภาพการศึกษาไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พร้อมรวมหัว พร้อมรวมหัวใจชาวกระทรวงศึกษาธิการเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพื่อการพัฒนาเยาวชนทุกมิติ นะครับคอนเซปต์งานในครั้งนี้ท่านบอกว่า education we can trust นะครับความเชื่อมั่นในเรื่องของการศึกษาเนาะ ตรีนุชเทียนทองนอกจากนั้นแล้วนะครับก็บอกว่ามีการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินครูซึ่งมีครูลงทะเบียนแล้วตอนนี้ประมาณ สี่หมื่น คน นะครับที่สำคัญก็คือสหกรณ์ใช่ไหม สหกรณ์มีการช่วยเหลือนะครับมีการช่วยเหลือ นะครับโดยการหัก ดอกเบี้ยลงลดลดดอกเบี้ยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแน่นอนครับตลาดนัดออนไลน์วังจันทร์เกษมเฟสสองหลักสูตรแปดการสอนให้สนุกจากครูที่มีประสบการณ์เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับครูบาอาจารย์ของเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้เลยเนาะนะครับหลายท่านก็ได้กิตติบัตรเยอะเลยอย่างครูผมนี่ครูพานุวัฒน์ครูบุญชูนี่อุ้ยนะครับ นะครับเรียกว่าล่าล่าเลยใช่ไหม ล่ากิตติบัตร นะครับ การถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้นะครับจากการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับ ภายใต้ชื่อสโลแกนว่า Education we can trust นะครับการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องการศึกษาซึ่งก็มีอยู่ trust นะครับท่านแบ่งเป็นภาษาด้วยนะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรด้วย trust นะครับ T R U S T T ตัวแรกก็คือ transparency นะครับคือความโปร่งใส R นะครับ R ก็คือ responsibility นะครับความรับผิดชอบ U U ก็คือ unity ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน S นะครับก็คือ student centricity นะครับผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา อันดับสุดท้ายก็คือ T T ก็คือเทคโนโลยีนะครับเราต้องมีความรวดเร็วนะครับซึ่งยุคนี้ก็โอ้บอกได้เลยว่าสุดยอดนะฮะสุดยอดข้อมูลข่าวสารมีทั้งเว็บมีทั้งเพจนะครับโดยเฉพาะเพจกระทรวงศึกษาธิการสามร้อยหกสิบองศานี่มีข้อมูลข่าวสารเรียกว่าการศึกษานี่เพียบเลยนะฮะอย่างเช่นยอดเงินสงเคราะห์รายศพชปคชปสนี่ชปคนี่ต้องชำระเดือนนี้นี่แปดร้อยสิบสี่บาท นะครับเมื่อเสียชีวิตนะครับก็จะได้ค่าจัดการศพ สองแสน ค่าสงเคราะห์ครอบครัวนี่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น สมาชิกชปคนี่สี่ร้อยยี่สิบหกบาทนะครับเมื่อเสียชีวิตก็จะได้ค่าจัดการศพ หนึ่งแสน บาทค่าสงเคราะห์ครอบครัว สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับเอ้านะฮะในสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยนะฮะสบายมากสบายมากเลย นะครับในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร หรือว่าการสมัครนะพอบรรจุปุ๊บเขาจะให้สมัครเลยชปคชปสพสนเนี่ยครบหมดเลยรุ่นก่อนๆนะ เลขาธิการกพฐเปิดงาน เอ็ม โอ อี Mini Hackathon แก้ปัญหา Learning Loss นะครับจากการเรียนออนไลน์ช่วงโควิดอ้าว นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวทางแวดวงการศึกษานะครับ ทีนี้มาเพจต่างๆนะครับที่ น่าสนใจนะครับข้อมูลข่าวสารที่อัปเดต นะครับมาที่ เอ็ม โอ อาร์ หรือว่าผู้จัดการอินโฟกราฟิก นะครับก็มีข้อคิดนะแต่ละวันนี้สุดยอดเลยนะครับของผู้จัดการอินโฟกราฟิกจะบอกว่าความทุกข์แท้ๆอายุสั้น แต่เรามักต่ออายุให้มันด้วยความคิดวนเวียนซ้ำซากนี่ความคิดก็เหมือนดี โอ้โหนี่ก็เยี่ยมเลยนะครับประกาศสิบสองศิลปินแห่งชาตินะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีใครบ้างล่ะฮะ นะครับมีใครบ้างนะครับก็โอ้โหนะครับมีนี่แหละที่สำคัญก็คือนพพลโกมารชุนนะครับสลาคุณวุฒินี่โอ้ยสุดยอดจริงๆเนาะ นะครับผู้จัดการแล้วเขาก็ลงมานะเป็นนักแต่งเพลงนะครับต่อเนื่องมายาวนานนะครับน่าชื่นใจอ้าวขอแสดงความชื่นชมนะครับเพลงท่านแต่งออกมาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสตอรี่ใช่ไหม ใช่ไหมเออท่าน ทีมงานเราที่ออกกำลังกายด้วยกันทุกวันเนาะ บอกว่าโอ้เป็น story เล่าเรื่องเป็น story ใช่ไหมช่างทอนช่างทอน ผู้จัดการอินโฟกราฟิกบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฉบับที่หนึ่งนะครับพายุฤดูร้อนถล่ม ยี่สิบแปด เมษายนก็คือวันนี้นะนี่ถึงวันที่สองพฤษภาคมถ้ามันร้อนอบอ้าวเนี่ยก็โอ้ระวังดีๆเลยนะ ผู้จัดการอินโฟกราฟิกโอ้นะครับผู้สูงอายุมีเฮ คณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุ นะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งมีทั้งหมดนะครับสิบล้านแปด สิบล้าน จุดแปดเก้าล้านคนนะครับซึ่งใช้งบประมาณประมาณ แปดพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทโดยผู้ที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เดิมนั้นได้รับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทต่อเดือนก็เพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นเจ็ดร้อยบาท ผู้สูงอายุที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับเดิมเจ็ดร้อยบาทนะครับก็เพิ่ม ดอกเบี้ยไม่ใช่เพิ่มดอกเบี้ยเพิ่มเบี้ยยังชีพหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็เป็นแปดร้อยห้าสิบบาทผู้สูงอายุที่อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับเดิมรับเบี้ยยังชีพแปดร้อยบาทนะครับก็จะเพิ่ม สองร้อยบาทนะครับเป็น หนึ่งพัน บาทโอ้แล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปนี่โอ้นะฮะเก้าสิบปีขึ้นไปนี่เดิมพันบาท นะครับก็เพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งโครงการนี้ของรัฐบาลนะครับก็จะใช้เวลาแค่หกเดือนนะตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โหยินดียินดีนะครับ บางคนนี่ที่ดูข่าวเนี่ยบางคนนี่โอ้อาศัยเงินก้อนนี้เลยนะก้อนนี้ในการยังชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานด้วยนะนะครับ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าส่งมอบพื้นที่บ้านป่าแหว่งคืนกรมธนารักษ์เตรียมฟื้นฟูสภาพป่าพื้นที่เชิง ดอย สุเทพ นะครับอันนี้คือผู้จัดการอินโฟกราฟิก อากง จะได้ซิ่ง หนุ่มโพสต์กงเต็กอันพลัสนะครับขนาดเท่าของจริงพร้อมคนขับเออก็ทำให้ ทำให้ญาติญาติเนาะทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ท่านที่ท่านชอบท่านอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม อ่าก็ว่ากันไป นะครับ โอ้อันนี้พูดกันแรงนะ พูดกันแรงคุณสมบัติของทนายขยะ ขาดข้อใดข้อหนึ่งถือว่าไม่ใช่นะครับจากศรีสุวรรณจันยา ซึ่งเป็นเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญนี่ คุณสมบัติของทนายขยะเป็นยังไงชอบด่าคนอื่นว่าหิวแสงโอ้ชอบแย่งคดี ชอบอ้างรู้จักตำรวจโอ้อันนี้อ่ะก็ว่ากันไปนะครับอยากจะรู้รายละเอียดก็ไปดูในเพจของ ผู้จัดการอินโฟกราฟิกก็แล้วกันนะครับ มาที่ Post Today นะ Post Today วันนี้ นะครับทองคำร่วง สิบห้าจุดสี่ศูนย์ อ๋อดอลลาร์นะเป็นเงินดอลลาร์นะ เตือนพายุฤดูร้อนนะครับโควิดชลบุรีตายเก้าราย กรุงเทพมหานครร้อนพุ่งสามสิบเก้าองศา ศิลปินแห่งชาตินะคุณครูสลาคุณาวุฒินะครับได้รับรางวัลสาขาศิลปะการแสดงยินดีด้วยนะครับ แวกเนอร์กรุ๊ปนะครับบริษัทนักรบรับจ้างรัสเซียปฏิบัติการลอบสังหารผู้นำยูเครนแน่ ยังไม่จบง่ายๆยังไม่จบง่ายๆเพื่อไทยชูธนาคารประชาชนปล่อยกู้ผู้ค้า ช่วยฟื้นเศรษฐกิจนะตอนนี้ก็ใกล้ละมั้งนี่ใกล้เทศกาลเลือกตั้งแล้ว นะครับหลายฝ่ายก็ต้องมีการรณรงค์หาเสียงชูนโยบายที่เขาเรียกว่าชูนโยบายที่มันโดนใช่ไหม ที่มันโดนใจ ต้องเร่งต้องเร่ง นะครับไปรษณีย์ไทยปรับราคาส่งพัสดุตรึงบริการจดหมายในประเทศสามบาทนะครับ ซึ่งไปรษณีย์ไทยก็รับมติคณะรัฐมนตรีนะครับไฟเขียวปรับค่าบริการไปรษณีย์ภัณฑ์ตามภาวะเศรษฐกิจแต่ว่าคงค่าบริการเดิมสามบาทนะครับจดหมายในประเทศนะครับน้ำหนักไม่เกินสิบกรัมนะสิบกรัมเอา ก็ ว่ากันไปนะครับยังไม่มีวัคซีนจำเพาะโควิดสายพันธุ์ใหม่แต่แนวโน้มพัฒนายารักษาเพิ่มขึ้น อ้าวอันนี้ก็คือ Post Today นะครับมาที่ทันข่าว Today ทันข่าว Today มีอะไร ทันข่าว Today ก็มีข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะครับเอาวันนี้เลยเนาะ วันที่เราพูดวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าเราอัพวันที่ยี่สิบแปดก็พูดวันที่ยี่สิบแปดเลย นะครับข่าววันนี้ยี่สิบแปดนะครับไม่เชื่อก็เชื่อคดีแตงโมผบ.ยึดหลัก อ๋อสิบสองบุคคลศิลปินแห่งชาติ ยุบรวมสู้เลือกตั้งใหม่มติสี่พรรคเล็กหมายเรียกปรินอีก อันนี้คือไทยรัฐนะครับทีนี้นติชน เดลินิวเดลินิว เดลินิวบอกว่าชัชชาติควงเจปิ๊กวัดใจคนกรุง ประชาธิปัตย์อีสานเชียร์จุรินทร์นำทัพสู้ศึก อดีตผู้พิพากษาเดือดท้าเดชาแม่แตงโมฟ้องโอ้ยว่ากันไป ม็อบ ม็อบสิงรถบรรทุกบุกทำเนียบแน่ มติชนรายวันนะครับแจมปาร์ตี้สิบห้าสสยังแต้มโหวตเฮงเช็คเสียงดีเซลลิตรละสามสิบสองบาทขึ้นวีคละหนึ่งบาท หนังสือพิมพ์ข่าวสดรายวันนะครับหลักฐานฉี่ก่อนตกตำรวจอุบไว้สำนวนคดีแตงโมนะครับใครสนใจโอ้ยมีการถ่ายทาง Facebook ทาง YouTube เนาะ เลิกอุ้มดีเซลพุ่งทันทีลิตรละสามสิบสองบาทอันนี้คือกรุงเทพนะแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเออแต่แต่ถ้าเป็น นอกๆออกมานครพนมเราเนี่ยโอ้ยสีสงครามนี่คนละเรื่องเลย ผู้จัดการรายวันนะครับ รัฐเมินตรึงขยับดีเซล สามสิบสอง บาท หนึ่ง พฤษภาคม นะครับ รัฐเมินตรึงนะตรึงไว้เอาประชาชาติธุรกิจ นะครับ ประชาชาติธุรกิจบอกว่าเจอจ่ายจบเคลมท่วมแสนล้าน ถึงคิว สินมั่นคงยื่นฟื้นฟูกิจการ ฐานเศรษฐกิจกัญชากัญชงกระหึ่มนี่ เราก็จะเข้าไปอยู่ในหลายๆที่แล้วนี่ นะครับ อาจจะทำเป็นน้ำดื่มนะครับ มีขายทั่วไปในเซเว่นอีเลฟเว่นในอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ในตู้ในอะไรนะครับ กัญชามาแรงแล้ว นะ เด็กป่วยตับอักเสบปริศนา สิบสอง ประเทศ ดับแล้วหนึ่ง เจอที่ญี่ปุ่นเป็นรายแรกในเอเชีย ตับอักเสบปริศนาเป็นยังไง กลุ่มปตท.พร้อมก้าวเป็นผู้นำ พลังแห่งอนาคต สถานการณ์โควิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ผู้ป่วยนะ ผู้ป่วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน นะครับ เขาก็รวบรวมมานะครับ ทันข่าว Today นะครับ มาที่ The Standard นะครับ The Standard
มัติอีก เจ็ดหมื่น
The Standard ก็ เขาก็จะรวบรวมเป็นภาพอินโฟกราฟิกสวยงามนะ อิสราเอลพบ โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า ในหมู่นักเดินทางนะครับ จับตาใกล้ชิด จับตาใกล้ชิด วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะ ที่ ยี่สิบแปด เมษายนวันนี้นะครับ เป็นวัน พระราชพิธีราชาภิเษกสมรสรัชกาลที่ เก้า นะครับ สองสี่เก้าสาม ยี่สิบแปด เมษายน สองสี่เก้าสาม นะครับ ข่าววันนี้นี่คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่เราอัพ ยี่สิบแปด นะฮะ ข้อมูลก็จะเป็น ยี่สิบแปด บ้าง ยี่สิบเจ็ด บ้างนะครับ เพื่อความสมบูรณ์แบบของเนื้อหา นะครับ เราจะได้อัปเดตข้อมูลนะครับ เยอรมนีส่งรถถัง ห้าสิบ คัน หนุนยูเครนสู้ศึกรัสเซีย พร้อมช่วยฝึกทหารยูเครนในประเทศ โอ้ย ยังไม่จบง่ายๆ มีกองเชียร์เยอะเลย อั้นไม่อยู่ กบน.ขยับเพดานตรึงดีเซลเป็นไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตร เคาะราคาเบื้องต้นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ลิตรละ สามสิบสอง บาทนะครับ เป็นไปทั่วโลก เป็นไปทั่วโลกเลยนะครับ อัปเดตนะครับ ทัพนักกีฬาไทยตั้งเป้าคว้า หนึ่งร้อยสิบหก เหรียญทอง ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนาม กรีฑาตั้งเป้าสูงสุด สิบสอง เหรียญทองนะครับ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะจัดที่ กรุงฮานอยนะ เรียกว่าฮานอยเกม ฮานอยเกม ซึ่งกีฬาก็ มีหลายประเทศ มีหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทควันโด คาราเต้ กีฬาวูซู เทนนิส ลากอล์ฟ นะครับ สมาคมต่างๆเขาก็ร่วมประชุมกัน นะครับซึ่งฮานอยเกมครั้งนี้นะครับก็โอ้กีฬากีฬาเยอะแยะมากมายเอาเตรียมเชียร์เตรียมชมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็มีการถ่ายทอดอยู่แล้วล่ะ วิโรจน์ลุยหาเสียงเขตดุสิตนะแต่ละคนก็พยายามที่จะเร่งหาเสียงเนาะอ้าว อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อกี้นี้พูดถึงซีเกมนะครับซีเกมที่ประเทศเวียดนามแล้วนะครับก็ ผ่านนะครับก็จะมีการนะครับ กกทหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ แปดช่องเลยนะแปดช่องเลยทีวี ประเดิมถ่ายฟุตซอลชายไทย นะครับซึ่งก็จะเริ่มเดือนหน้านะครับเจ็ดพฤษภาคมนี้เลยนะประเดิมฟุตซอล ฟุตบอลฟุตบอลขออภัยฟุตบอลชายไทยพบมาเลเซียเจ็ดพฤษภาคมนี้ นะครับซึ่งการแข่งขันซีเกมนะครับก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่นี่แหละแข่งวันที่เจ็ดแต่จริงๆก็สิบสองพฤษภาถึงยี่สิบสามพฤษภาเอาก่อนเปิดเทอมเนาะชมกีฬาผ่านหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า เอ็น บี ที จี เอ็ม เอ็ม พี พี ที วี แล้วก็ T-Spot นะครับโอ้ตาช่ำตาช่ำอีกแล้วเชียร์เชียร์เชียร์ นะครับเราเป็นเขาเรียกว่าเรานั้นอยู่แล้วนะครับโอ้ที่จริงเราก็รู้ผลไปแล้วนะเมื่อคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลชนะนะครับทางเดอะสแตนดาร์ดเขาก็มีเช็คสถิติลิเวอร์พูลพบบียาเรอันนะครับของทีม สเปนนะครับก่อนเกมตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกนัดแรกนะเขาก็บอกว่าเอาตัวตัวดังมาใส่กันเลยนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาอายุเก้าปีอาร์นาลดันจูมายี่สิบห้าปีปีกขวาปีกซ้ายนะครับแหมเรียกว่าสถิติดวลกันของทั้งสองทีมแล้วนี่ยี่สิบแปดเมษายน นะครับเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับบียาริอันชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปลีก ห้าพฤษภาคมลิเวอร์พูลชนะบียาริอัลสามประตูต่อศูนย์นะครับในฟุตบอลยูฟ่าเอาสถิติดีกว่าเนาะลิเวอร์พูลนะเมื่อคืนนี้รอบตัดเชือกเลกแรกนะครับลิเวอร์พูลก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับชมถ่ายทอดอยู่เมื่อคืนนี้เนาะ เอาละครับห้านาทีวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็จะปิดท้ายด้วยคุณพี่เตรียมชัยอุทัยวัฒน์นะครับข้อคิดดีๆวันนี้บอกว่าเพราะชีวิตคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน กัลยาณมิตรจึงเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่จะต้องรักษาไว้ด้วยความจริงใจ สายบัววัดความลึกของน้ำ คำพูดวัดภูมิปัญญาของคน การกระทำวัดคุณค่าของตน ท่านพุทธทาสภิกขุบอกว่าการโกรธคนอื่นเขา ก็เท่ากับว่าเราจุดไฟเผาตัวเองเสียก่อนแล้วตั้งนานนะครับเกิดเป็นเสือไม่ต้องขู่ก็ดูเกรง เกิดเป็นสิงห์ไม่ต้องเบ่งก็ดูกล้า เกิดเป็นหงส์ไม่ต้องบินก็ดูสง่า เกิดเป็นคนดีแบบธรรมดาไม่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีค่าและดูดีนะครับ โดยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์สมพงษ์อุมะวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ